หมอนิสันมั่นใจเต็มเปี่ยมว่างานนี้มีเละ พอเมอร์สันนะครับนะอดีตกองกลางตัวเก่งตัวเก๋าเลยได้ออกมาวิเคราะห์แล้วว่าระหว่างวันอาทิตย์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลที่เจอกันวันที่สิบเจ็ดนี้เป็นแมนยูที่จะเละและโดนย้ำใหญ่อยู่ฝ่ายเดียวแน่นอนนะครับนะด้วยผลพวงของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีทั้งบรูโน่ลูคชอลาฟาเอลวารานแฮร์รี่แม็กไวร์ที่เจ็บข้างไข่นะเออพอเมอร์สันได้กล่าวไว้ว่าอย่างน้อยมีสามศูนย์ตุนสวัสดิ์แน่นอนเลยเออเขาเป็นนักวิเคราะห์คนหนึ่งที่เขาจะมาวิเคราะห์ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์จะมีผิดบ้างถูกบ้างแต่คู่นี้เขาบอกเลยว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> อ่ะพวกท่านคิดเห็นไงว่าวันอาทิตย์นี้แมนยูเจอกับลิเวอร์พูลใครจะชนะลองคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆ